ดวงดีดวงเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ชาวราศีเมษทุกท่าน ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาเป็นขาขึ้นของชาวราศีเมษ จะมีคนยอมรับ ถึงความสำเร็จของท่านในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะบังเกิด สิ่งที่ดีๆกับตัวท่านการดำรงชีวิตประจำวัน ในด้านของการงานอีกเช่นเดียวกันชาวราศีเมษจะมีความจุดเด่น อย่างเห็นได้ชัดจะมีความรุ่งโรจน์และจะมีเอกลักษณ์ ในตัวของท่านท่านจะมีดวงที่ดีมากๆชาวราศีเมษ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตามาเกยกับตัวของท่าน จะหยิบจับอะไรจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจัดว่าดีมากๆชาวราศีเมษนั้นภายในช่วงของเดือนกันยายนนี้บางท่านนั้นอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะมีคนนิยมยกย่อง และให้เกียรติท่านอยู่เสมอ ชาวราศีเมษบางท่านนั้นในช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะต้องออกเดินทาง ออกไปเดินทางบ่อยครั้งเกี่ยวกับในด้านของการงานที่ท่านจะต้องทำ บางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องไปทำแทนเจ้านายหรือว่าบางทีบางครั้งนั้นเจ้านายอาจจะใช้ให้ไปทำงาน ทางนอกสถานที่หรือว่าต่างสถานที่ก็มีช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านจะต้องไปทำงาน โดยที่ต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวท่านก็เป็นคนที่ชอบทำงานรุยงานอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานใกล้หรืองานไกลก็เป็นที่เรียกว่าท่านทำได้ทั้งนั้นท่านไม่เคยติดขัดอะไรบางท่านนั้นก็ทำงาน เกี่ยวกับเอกสารอาจจะไปเชิญชวนหรือว่าไปทำเอกสารเกี่ยวกับ ในเรื่องการเซ็นสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาเงินกู้หรือจะเป็นสัญญาซื้อขาย และสิ่งของต่างๆในช่วงนี้ท่านก็จะทำได้ จะมีความแม่นยำในเรื่องของการทำหนังสือหนังหาทำสัญญาไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อรถซื้อนา หรืออุปกรณ์ต่างๆท่านก็จะทำได้ด้วยความสำเร็จจะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องการเซ็นสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาเงินกู้หรือจะเป็นเอกสารสัญญาอย่างอื่นนั้น ท่านก็ทำได้ด้วยความสำเร็จและปลอดภัยการเซ็นสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านก็มีความรอบคอบและมีความระมัดระวังอยู่แล้วการทำสัญญานั้นท่าน ควรจะอ่านดูหรือว่าตรวจดูให้แน่ชัดอีกครั้งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่าน เซ็นลงไปแล้วถ้าหากว่าผิดพลาด ก็จะเกิดการเสียหายได้เพราะฉะนั้นเจ้านายเขาก็ไว้ใจท่าน ที่ให้ท่านมาทำในด้านในประเภทนี้ก็ถือว่าท่านทำได้และมีความรอบคอบอีกต่างหากในช่วงนี้การเงินอีกเช่นเดียวกันการเงินชาวราศีเมษในช่วงนี้จะมีโอกาสได้รับเงินพิเศษต่างๆนานาบางท่านนั้นก็เคยเป็นนักร้องนักแสดงก็จะมีงานเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆบางท่านทำงานรับเหมาก่อสร้างหรือว่าทำงาน เกี่ยวกับในเรื่องการจ้างท่านก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาก็มีเข้ามาหาท่านอยู่ตลอด ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานก่อสร้าง ก็จะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องบางทีบางครั้งนั้น ท่านอาจจะทำไม่ทันต้องจ้างลูกน้องเพิ่มขึ้นมาอีกหรือว่าจะต้องมีบริวารคนใช้อีกมากมายในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาในเรื่องการงานของท่านนั้นไปได้ดีไปได้สวยใครๆเห็นใคร ก็อยากจะได้เพราะว่าฝีมือของท่านนั้นอยู่ในจุดที่ดีใครเห็นก็อยากจะได้เอาไปทำงานหรือว่าเอาไปทำก่อสร้างให้เขา ฝีมือของท่านนั้นก็ถือว่าไม่เป็นรองหรือว่าไม่แพ้ใครในช่วงนี้การทำมาหากินในเรื่องของการงานบางทีบางครั้งนั้นท่านทำงานก็มีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในเรื่องของการงานในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้นก็ถือว่าเอาตัวรอด เป็นยอดในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาท่านยังดียังค้ำจุนอีกต่างหากจะมีคนคอยสนับสนุนคอยประคับประคองท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ท่านจะเอ่ยปากอะไรบางทีบางครั้งในเรื่องการเงินการทองไม่พอใช้ท่านเอ่ยปากท่านก็จะได้ในช่วงนี้การลงทุนอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้มีความพร้อมอยู่เสมอในเรื่องของการงานการเงินจึงส่งให้ตัวของท่านนั้นได้มีความสำเร็จอยู่ในช่วงนี้การเงินอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาชาวราศีเมษอยู่ตลอดในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งจะมีความมานะอดทนการงานของท่านนั้นจึงมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านมีบริวารและมีลูกน้องอีกมากมายในช่วงนี้ลูกน้องท่านก็รักใคร่ในตัวท่านทำงานก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จด้วยกันทั้งนั้นการงานการเงินจึงมีความ คล่องตัวจะหยิบจับอะไรก็จะไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นท่านอยากจะได้อะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้รวมถึงในเรื่องของที่เป็นแพงๆหรือว่าของที่เราจะต้องซื้อเรียกว่าจัดหาบางสิ่งบางอย่างนั้นคิดว่าไม่ได้แต่ท่านก็ทำได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งดวงชะตาของท่านได้ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมษนั้นจะมีความสำเร็จอยู่เสมอในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดีมีมาตลอดในช่วงนี้ผิดกับในช่วงก่อนโน้นเลยในช่วงก่อนนั้นท่านจะทำอะไรก็มีคนรังเกียจจะหยิบจับอะไรก็มีคนเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหากในช่วงก่อนนั้นก็ถือว่าท่านล้มลุกคลุกคลานมาตลอดการทำงานก็ไม่มีความโปร่งใสทำอะไรก็มีแต่คนคอยจ้องจับผิดในช่วงก่อนนั้นจึงทำให้ท่านลำบากลำบนบางทีบางครั้งนึกเบื่อหน่ายกับชีวิตหรือว่าเบื่อหน่ายกับการงานบางสิ่งบางอย่างนั้นแทบจะทนไม่ไหวอาจจะอยากจะขอลาออกบ้างบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะอยากจะย้ายงานก็มีถือว่าช่วงนั้นชาวราศีเมษก็รู้สึกว่าอยู่ในที่เรียกว่าลำบากตรากตรำ บางทีบางครั้งนั้นเงินทองก็ไม่พอใช้ต้องไปขอหยิบขอยืมเขาเอามาใช้ก่อนในช่วงนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่าไม่ดีแต่ต่อจากนี้ไปพอเข้าสู่ในเดือนกันยายนดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นก็จะกลับมาเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่ไม่ดีก็จะกลายเป็นสิ่งที่ดีจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงต่อไปนี้ท่านจะมีความสำเร็จจะมีความโปร่งใส จิตใจของท่านก็จะเบิกบานจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จจะมีความสุขในตัวของท่านท่านจะสนุกสนานไปกับในด้านของการงานที่ท่านทำถ้าหากว่าท่านทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะมีการช่วยเหลือกันในช่วงนี้ไม่มีใครคอยเอารัดเอาเปรียบไม่มีใครคอยอิจฉา ท่านจะทำงานด้วยความสนุกสนานเบิกบานใจงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปและเจ้านายก็จะมีความรักใคร่ท่านอยู่เสมอ บางคนหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้มี การเลื่อนตำแหน่งอีกต่างหากบางทีบางครั้งเจ้านายท่านพอใจท่านก็เพิ่มเงินเดือนให้หรือว่า โยกย้ายงานให้ท่านไปทำงานที่ดีๆจึง มีโชคดีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศี เมษนั้นจะมีความสำเร็จอยู่เสมอในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภโชคลาภก็พอมีบ้างชาวราศีเมษในช่วงนี้แต่ก็มีไม่มากอย่าไปเสี่ยงอะไรมากมายนักถ้าหากว่าท่านอยากจะได้เงินได้ทองก็ให้เอาหยาดเหงื่อของเรานั้น ไปแลกกับแรงงานอันนี้จะได้โชคลาภเหมือนกันเราก็จะได้เงินได้ทองถ้าหากว่าเรายิ่งขยันเราก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาตัวเรา ก็ถือว่าเราก็ได้โชคอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการขยันขันแข็งในช่วงนี้ ชาวราศีเมษนั้นท่านเป็นคนใจดีท่านเป็นคนโอบอ้อมอารีเรื่องบุคลิกหรือว่าการทำงานท่านไม่เคยย่อท้อท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งทำอะไรก็ทำจริงใจและทำด้วยความโปร่งใสอีกต่างหากก็มีคนยกย่องกันชาวราศีเมษทุกท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีใจบุญสุนทานอีกต่างหากการทำมาค้าขายก็จะเป็นการที่ดีสำหรับชาวราศีเมษถ้าหากว่าท่านลงทุนในเรื่องของการค้าขายจะเป็นกำไรที่ดีท่านจะมีเงิน หมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดจะมีเงิน เรียกว่าเข้ามาเรื่อยทุกวันทุกวันจะมีจนเหลือใช้เหลือเก็บอีกต่างหากในช่วงนี้ก็เหมาะกับการลงทุนมากๆชาวราศีเมษถ้าจะทำอะไรให้รีบตัดสินใจทำได้เลยการงานการเงินในช่วงนี้จะวิ่งเข้าหาท่านเพราะว่าดวงชะตาราศีของท่านเปิดอยู่ในช่วงที่ดีก็ถือว่าดีมากๆสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็จะมีการเจ็บป่วยอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าท่านระวังก็อาจจะไม่มีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้แต่บางทีบางท่าน ที่มีโรคประจำตัวติดอยู่อันนี้ก็จะเป็นที่เรียกว่าบางทีบางครั้งก็อาจจะกำเริบเกิดขึ้นกับตัวเราได้เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลง หรือว่าบางทีบางครั้งนั้นเราโดนฝนโดนน้ำในช่วงนี้อาจจะมีการ เป็นไข้หวัดหรือว่าอาจจะมีการติดเชื้อก็ได้เพราะฉะนั้นในท่านระวังเอาไว้บ้างจะเป็นการดีในช่วงนี้ก็ถือว่าการทำมาค้าขายหรือว่าการทำมาหากินในช่วงนี้ชาวราศีเมษจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีเจ้านายที่เรียกว่ารักใคร่และเอ็นดูท่านอยู่เสมอจะทำอะไรก็จะให้กำลังใจท่านท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงและจะมีบริวารล้อมหน้าล้อมหลังจะไปทางไหนก็มีลูกน้องอีกแต่หากท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตสืบต่อไปในช่วงต่อไปนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมษนั้น อยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วในช่วงนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดกันอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีคนหมายปอง แบบว่าตัวท่านนั้นอาจจะมีเสน่ห์จะไปทางไหนก็จะมีคนจ้องคอยดูหรือว่าคอยถามไถ่อยากจะเข้ามาเป็นคู่ครองหรือว่าอยากจะมาตีสนิทเป็นแฟนกับตัวของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าหากว่าท่านเปิดใจรับหรือว่าไม่เปิดใจรับก็ขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าหากว่าเรา ยินดีเปิดใจรับก็อาจจะได้มีการแต่งงานกันหรือว่าอาจจะได้อยู่ร่วมหอโรงโลงด้วยกันในช่วงของเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกานี่ก็จะถือว่าเป็นโชคเป็นลาภเป็นเนื้อคู่ก็จะเจอกันในช่วงนี้สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะ นึกคิดอะไรทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันการงานถ้าหากว่าเรามีคู่อยู่แล้วเขาก็จะช่วยให้เราทำอะไรต่ออะไรได้ดีเขาจะให้กำลังใจในเรื่องการทำงานปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษนั้นอยู่ในจุดที่ดีในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเราทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไร ก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี